สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TER TH นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอยู่กับเกมสร้างร้านเกมเนาะ เออ อันนี้จะเป็นเรื่องนะครับทุกคน อันนี้ยืมเงิน ธนาคารผมไม่ยืมเป็นกู้เงิน เดี๋ยวเรารันเกมเลยทุกคน สตาร์ทไป เดี๋ยวเรานั่งรอนะครับทุกคน ก็จะจะนานหน่อยเนาะ เพราะมือถือเราก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน เออ เออ มาแล้วนะครับทุกคน กด โอ้ กี่โมงกี่ยามนะวันนี้อ่ะ โอ้ แปดโมงครึ่งแล้วเนี่ย โอ้ ไปหาอะไรกินดีกว่าโอ้ หิว เดี๋ยวปรับนี่ขึ้นก่อนนะครับทุกคน เพื่อความลื่นไหลของหน้าจอ ไปเลยไปเลยหิวหิวหิว หิวแล้วทุกคนอู้ เปิดตู้เย็นมีอะไรกินหนอ มันฝรั่งเหรอทุกคน ไปจะกินขนมปัง อันนี้น่าจะเป็นน้ำโค้กเอาเฮ้ย โอ้กินให้หมดเลยเนี่ย กินกิน ปิดไป อันนี้ไม่รู้กล่องอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเลยออกจากโรงแรมนะครับทุกคนอู้ เราอยู่ห้องที่สองร้อยสามสิบสามครับทุกคนมาเยี่ยมเลยนะ จริงๆแล้วมาเยี่ยมเลยนะ เดี๋ยวเราไปเลย วันนี้ตลาดมือสองจะมีอะไรเนาะ ตลาดตลาดมือสองทุกคน จะมีอะไรหนอ มีอะไรนะ โอ้มีโน้ตบุ๊กทุกคนโน้ตบุ๊ก มีโทรทัศน์อ่ะผมจะจัดการโน้ตบุ๊กกี่บาทวะ โอ้พันห้า ไม่แพงไปหน่อยแล้วลุง เออไอ้หนู ราคานี้ลุงให้สุดๆแล้วนะ มันเป็นของไซส์เขา แค่มือเดียวเหรอ โอ้ไม่เอาหรอกลุง ใครจะเอาวะ ของก็กระจอกกระจอก มันไม่กระจอกนะไอ้หนู ช่างมันเถอะไอ้ลุง อย่ามาเลยคนจรจัดนี่ไม่ชอบเลย กับขี้ขโมยนี่เราทำความสะอาดก่อน ร้านคอมผมไม่ได้เปิดมาจะ ห้าเดือนนี่สภาพก็ทรุดสภาพก็ ไม่อยากจะพูดทุกคน สภาพเนี่ยโอ้ไม่อยากจะพูด ไม่ได้เปิดมาหนึ่งเดือนโอ้โห เราถูก่อนนะครับทุกคน โอ้ ถูถูถู ถุงอะไรวะ ขยะ ไม้ถูพื้นจากโดเรมอนนะครับทุกคนถุงวิเศษโดเรมอน ถูถูไถๆสองสามรอบ คราบขยะสกปรกจากบนพื้นหายไปเลย โคตรเท่อุ้ย แต่ว่ายาสูบเมื่อกี้ถูไปสิบรอบเลย ถูไปดีกว่า ชวบอาชวบ ชวบ ชวบชวบ ไม่ถึงสิ โอเค เดี๋ยวมาทูที่ห้องโถงเล็กของเรา นี่ก็ว่าจะติดแอร์สิให้ความเย็นๆโอ้โห ดูถูถูถูออกไป โอเคถูแล้วเอาไม้กวาดไปวางไว้ดีกว่า วางไว้ทุกคน เดี๋ยวเราซื้อสั่งของดีกว่า สั่งของลาซาด้า สตาร์ทคอมไปเลยทุกคน สตาร์ทคอมอยู่นะครับทุกคน รอดูได้เลย มากดมาตรงนี้ เอาเป็นแอร์นะเดี๋ยวผมจะพึ่งนะครับทุกคน เอ่อประหยัดงบผมจะใช้เป็นเออ ตัวสองพันสี่ ขายเป็นเจ้าเดิม อ่าก็อิงจากสนี้อ่าพัดลมตั้งโต๊ะไม่ต้องมีนะครับทุกคน อ่าหูฟังไม่ต้องมี อ่าผมจะใช้เป็นตัวนี้คีย์บอร์ด อ่าเมาส์ อ่าจอคอมตัวนี้ ตัวเดิมเพิ่มเติมคือขาประจำ เออไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ของก็น่าจะมาส่งเราตรงหน้าใน หน้าบอร์ดใช่ดิหน้าร้านอุ้ยยังเปิดไม่ได้สิเดี๋ยวคนเข้ามา เออเปิดไปโอเค มาแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าของมันหล่นมาจากไหน โอ้ เงยหน้ากันไปแป๊บเดียวของเต็มตู้เลยชวับ เป็นเคสของคอมนะครับทุกคนเมื่อกี้ อันนี้เป็นเก้าอี้ ดูโจรก่อนเผื่อมันมีโจรมาเอาเลย อันนี้น่าจะเป็นเมาส์นะครับทุกคน ใช่ป่าวะเอาไม่ใช่ อ่าเป็น ของโต๊ะโต๊ะ อันนี้เออเป็นจอเอาไม่ใช่ ไม่ถูกสักอัน อันนี้น่าจะ จอ โอเคถูกอยู่ อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร อันนี้อ๋ออันนั้น น่าจะ เมาส์ เราจัดห้องกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเอาโต๊ะวางไว้มุมนี้แล้วกัน เออวางไว้มุมนี้นะครับทุกคน หมุนก่อน โอเค วางไว้เสร็จแล้ว เก้าอี้ หมุนหมุนซ้าย โอเค เอาไปทางหน้าของเครื่องมาก่อนเลย หันถูกทางไหมเนี่ยโอเค จอคอม หมุนหมุนขวาหมุนขวา โอเค เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาตัวนี้เข้าไปด้านในก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมันอะไรดู มันจะตก มันจะร่วงลงมา โอ้คีย์บอร์ดของเรา อันนี้เราขาดอยู่ โอเคขาดเมาส์กับแค่คีย์บอร์ดเราก็สามารถเปิดร้านได้แล้วโอ้โห วางไว้ มุมนี้เอ้า จะถือมาทำไมเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อุ้ย ไปกระแทกกับจอคอมแต่ไม่เป็นไรครับของเรามันมือหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อ โน้ตบุ๊กมา เพื่อความประหยัด เมาส์ผม ต้องวางไว้ด้านขวา เอ้า โอเค ผมจะไปซื้ออ่าของอยู่ในตลาดมือสอง ปิดประตูดิเฮ้ยเออโอเค ตลาดมือสองมีเออหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอคอมนี่ไงโน้ตบุ๊กซื้อไปโอเค โอ้ กดมาเปิด โอเคเปิดปิดแล้ว วางโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊ก โอเค ขอเป็นโต๊ะนะครับทุกคน ขอไปที่พูด เออแรงนะครับทุกคน โต๊ะ โต๊ะวางคอมอ่ะ โต๊ะเออเจอแล้วโอ้โห ต้องให้พูดแรงๆทุกคนมันถึงจะมานี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยกดผิดกดผิด ปิดด่วนเลยปิดด่วนเลย เฮ้ยโจรมาโจรมาโจรมาโจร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  ที่ขโมยมา เตรียมโต๊ะ ไอ้หมอจะมาขโมยเหรอ จะมาขโมยเก้าอี้ผมไม่ขายสิไง ฝันไปสิแก โอเคเก้าอี้ เราปิดก่อนนะครับทุกคน เอ้ยผมลืมสั่งเก้าอี้โต๊ะ ผมลืมสั่งเก้าอี้มาเมื่อกี้ผมสั่งโต๊ะ เออจะสั่งเป็น โต๊ะโต๊ะโต๊ะเออโอเค สั่งมา โต๊ะหนึ่งอันนะครับทุกคน ดูออกจากจอคอมมา อย่ามาอีกนะ ไอ้พวก พิรุษนี่มีพิรุษนะ มีพิรุษ หมุนหมุนหมุน แป๊บนึง โอเค โน้ตบุ๊กโอเคเป็นของแบบตัวโปตัวปงตัวโปด้วย โอเค เปิดประตูออกเปิดโอเค นี่ของมาส่งเราเร็ว ลาซาร่า อาจจะแวบโอเค คว้างไปเลยฮู้ กดวางครับทุกคน โอ้เสร็จ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วผมจะเออเปิดเลยใช่ไหมอ่ะเปิดเลย ร้านเรา ปิดหนึ่งปิด ปิดสองทุ่มแล้วกัน เดี๋ยวผมดู ดูของก่อนว่าจะเอาอะไรอีกไหม เผื่อมีอะไรเพิ่มเติม มันจะไม่มีหรอกมุมนี้ อันนี้น่าจะเป็นแนวซื้ออ่า ซื้อร้านเกมใหม่เนาะดูดู เป็นลาย คือเป็นลายทึบเลยครับทุกคน ไม่เอาผมไม่เอา นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เออวันนี้ไม่รู้ดิ เป็นเกมเนาะ อันนี้เป็นเกมของผมผมจะซื้อ จี ที ยู หก ไป อันนี้ของจะมาส่งหน้าบ้านหรือยังไงวะ อันนี้ไม่เข้าใจ ซื้อไปแล้วนะ ผมเอาของมาส่งหน้าบ้านแน่นอนเออ สวัสดีครับลุงเชิญเชิญเชิญ เอ้าไม่มีอะทุกคน หรือว่าผมสามารถเล่นเกมได้กระตุกมาก โอ้ลุงเขาไม่ชอบคอมทุกคน โอ้คอมตั้งอยู่ตรงหน้าแต่ไปกดตรงหลังคอม โน้ตบุ๊ก พูดผิดพูดถูก อยู่เรื่อย เดี๋ยวเราดูก่อน ว่าซื้อแล้วมันอะไรยังไง ผมก็ซื้อดี แป๊บหนึ่งนะ ผมซื้อได้อันนี้จะเป็นยืมเงินนะแม่สิ ยืมหรือฝากก็ไม่รู้ แป๊บหนึ่ง ผมซื้อเอ่อ คอมมาแล้วนะ นี่คืออะไรวะ โอ้นี่เป็นร้านเกม เอาเกมผมล่ะ อย่างนี้มันก็เสียตังค์ฟรีดิทุกคน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยขโมยขโมยไม่ใช่ดิโจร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 จัดโจรจัด เบสบอลดีเบสบอลดี อืม อืม เดี๋ยวเข้ามานะ พวกโจรจัดเนี่ย โอ้เขาร้อนทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ผมซื้อ ซื้อแอร์ก่อนซื้อแอร์ก่อน เอ่อแอร์ ดูหน้าเขาดิทุกคน เดินออกไปด้วยความ โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะพวกจรจัดเนี่ย เดี๋ยวต้องจัดการซะแล้ว ไหนล่ะไหนล่ะลุง ลุงชอบมายืนหน้าร้านผมจังเลย แอร์ผมก็ยังไม่ทันมาเลยทุกคน เดี๋ยวผมไปดูตลาดมือสองก่อนมีอะไรอัปเดตมาใหม่ โอ้ยอ๋อ บักบักบัก มาแล้วแอร์ แอร์ ชุบทิ้งไป โอเคกดพอดไป หมุนหน่อยนะทุกคนหมุนหน่อย โอเคมุมนี้จะได้ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ โอเคติดไปนะครับทุกคน เสร็จแล้ว ไม่มีใครมาเลยว่า ร้านคอมเงียบๆว่ะทุกคน เก๊ได้ไงนี่เก๊ ไม่มีตัวติ๊กถูกบังนะทุกคน โอ้โหแต่เจ๊บอกว่าร้อน แต่ผมติดแอร์นะนะเจ๊ แป๊บนึง ติดแอร์ให้ร้อนเดี๋ยวเจ๊ น่าจะหายร้อนแล้วนะ เฮ้ย อืม ร้อนอีกจุดเจ เอา ลุง เดี๋ยวรู้ เราจะรอดูนะครับทุกคนว่าจะได้เงินกับลุงเขากี่บาท อู้ ร้อยห้าสิบลอน จะร้อนอะไรขนาดนั้นวะ นี่ว่าที่ผมก็ติดแอร์เขาแล้วก็ยังจะร้อนอีก คอมนี้เราไม่สามารถเล่นได้นะครับทุกคน อ๋อ ไม่ได้กี่บาท ไม่ได้เลย ดูนะดูนะ เอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบ เชิญนะครับลุง เชิญนะครับ มีแอร์เย็นๆสบายครับ เลือกคอมเลยครับหรือจะเอาอะไร เดี๋ยวมาดูตามติดชีวิตลุงเนาะ เล่นอะไรทุกคน ภาพมันแตกเนาะมันเล่นมันดูยาก ก็เล่นเล่นไปเออลุง เออผมจะซื้อของไว้ตู้เย็นก่อน มุมนี้เนาะ ซื้อของได้ โอเคซื้อไปเยอะๆเลย อันได้ยี่สิบสามสิบซื้อไปเยอะๆเลย ชอบชอบผมชอบมันถูกๆนี่ แค่ทางนี้เลยลุงทางนี้เลย ทางนี้เลยทางนี้เลยลุง เออเออเออลุง เดินออกไปด้วยความยิ้มแย้มเลยเหรอวะแป๊บนึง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  ไม่ค่อยยิ้มแย้ม หน้าตาเหมือนอืม ไม่พอใจนิดๆนะครับทุกคน เดินไปแล้วโอ้เลือก โน้ตบุ๊ก เล่นอะไรล่ะลุง มันจะเป็นเกมคล้ายๆ Minecraft นะครับทุกคน โอ้ยร้านคอมเราเปิดธุรกิจมา สามปีแล้ว ถ้าใครชอบชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับผมจะมาปิดร้านคอมโชว์เลย เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย